สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ท่าอากาศยาน หรือ สนามบิน คือสถานที่สำหรับจอดอากาศยาน เพื่อขนส่งผู้โดยสาร ขนส่งสินค้า ซ่อมแซม บำรุงรักษา และเป็นจุดพัก ในทุกๆประเทศต่างก็ต้องมีสนามบิน เพื่อใช้ในการเดินทางเชื่อมต่อผู้คนระหว่างประเทศ หรือระหว่างเมือง ในคลิปนี้เราจะนำเสนอผลการจัดอันดับสนามบินที่ดีที่สุดในโลก ประจำปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นผลโหวตจากนักท่องเที่ยวนานาชาติที่ต้องเดินทางโดยเครื่องบิน โดยมีการประกาศรางวัลในงาน Passenger Terminal Expo ที่จัดขึ้นที่กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ปี สองพันสิบเก้า มาลุ้นด้วยกันว่า สนามบินของไทยจะติดอันดับครั้งนี้ด้วยหรือเปล่าอันดับสิบ สนามบินซูริก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อันดับเก้า สนามบินโตเกียวนาริตะ ประเทศญี่ปุ่นอันดับแปด สนามบินลอนดอนฮีทโธรว์ สหราชอาณาจักร อันดับเจ็ด สนามบินมิวนิก ประเทศเยอรมนีอันดับหก สนามบินนาโกย่าเซ็นแทร์ ประเทศญี่ปุ่น อันดับห้า สนามบินเช็กแลบกอก เขตปกครองพิเศษฮ่องกง ประเทศจีนอันดับสี่ สนามบินฮามัดโดฮา ประเทศกาตาร์ อันดับสาม สนามบินอินชอน ประเทศเกาหลีใต้ อันดับสอง สนามบินโตเกียวฮาเนดะ ประเทศญี่ปุ่น อันดับหนึ่ง สนามบินชางงี ประเทศสิงคโปร์ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา หากมีข้อแนะนำ ติชมหรืออื่นๆ สามารถพูดคุยได้ที่ช่องแสดงความคิดเห็นค่ะ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ